ดีครับ วันนี้มาแบ่งปันวิธีการเสียบยอดตาเดียวนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายท่านนะฮะสนใจว่า มีวิธีการอย่างไรนะครับ มีมีดนะครับ มีดก็ผมจะใช้มีดคัตเตอร์นะครับ โดยปกติเวลาผมเสียบผมจะเปลี่ยนใบใหม่ตลอดนะครับ มีแม่พันธุ์นะครับ วันนี้เอา เขาแกะดอกซ้อนนะครับ มาเสียบแบบตาเดียวนะครับ เราก็จะดู บริเวณตานะครับ แล้วเราก็จะตัด ตัดมาเพียงแค่ตาเดียวเท่านั้นนะครับ ต้นตอนะครับ อันนี้เป็นยักษ์ญี่ปุ่นที่ผมงดน้ำไว้น่าจะหลายสัปดาห์มากๆนะครับ ลืมรดนะครับ เอ่อ จริงๆสักสัปดาห์หนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ แล้วเรา งดน้ำเพื่อให้มัน มียางน้อยนะครับ เพราะว่า เวลาเสียบแล้วถ้ามันมียางออกมา มันก็จะ เกิดความชื้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเชื้อราและทำให้เน่านะครับ แต่ถ้าเรางดน้ำเนี่ย เวลาเราตัดไปนะมันก็จะไม่มียางนะฮะ ขั้นแรกผมก็จะตัดแบบนี้นะครับ ถ้ามันมียาง ปล่อยให้ยางไหลสักพักหนึ่งแล้วตัดซ้ำนะครับ จนกว่ายางจะไหลน้อยลงนะครับ วัสดุอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเทป พันกิ่งนะครับ หรือใครจะใช้ถุงก็ได้นะครับ ถุงก๊อบแก๊ป แต่ว่าถ้าเป็นตาเดียวเนี่ยแนะนำให้ใช้เทป เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความความอ่อนอ่อนนุ่มกว่านะครับ ถ้าใช้ถุงเนี่ยบางครั้งเราดึงแรงไป ตาไม้ช้ำมันก็ไม่แตกนะครับ ก็ตัดซ้ำอีกรอบหนึ่งฮะ เสร็จแล้วเราก็ ไปดูที่กิ่งแม่พันธุ์นะครับ กิ่งแม่พันธุ์ตรงนี้จะเห็นว่าอันนี้คือตานะฮะ ตา ตาไม้ แล้วไม้ก็จะแตกยอดออกมาตรงบริเวณบนตานิดนึงเนี่ยนะครับ มันจะแตกยอดออกมาตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราเสียบแล้วไม่มีตาเนี่ยไม้ก็จะไม่แตกยอดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเยื่อเจริญนะ ถ้าตัดมานานๆนะครับ แบบนี้นะครับ เราควรจะปาดไปหนึ่งครั้งนะฮะ ปาดหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เพื่อนๆเห็นตาใช่ไหมครับ อ่า นี้หนึ่งตาก็เสียบได้หนึ่งยอดนะครับ อันนี้หนึ่งตาก็ได้หนึ่งยอดนะฮะ อันนี้หนึ่งตาก็ได้หนึ่งยอด เพราะฉะนั้นผมเสียบแค่เนี้ย ผมจะได้สามเสียบละสามต้นนะครับ ถ้าติดเราก็ได้สามต้น ถ้าไม่ติดเราก็เสียนิดเดียวเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีนะฮะ เริ่มจากครับ อ่า เราก็ใช้มีดเนี่ยนะครับ หั่นไปที่ตานะครับ เหนือตานิดหน่อยนะครับ อย่าไปติดตามากนะครับ เพราะว่าบริเวณที่แตกตาคือตรงนี้นะฮะ ถ้าเราทำให้มันช้ำจบเลยนะครับ ไม้ก็จะไม่แตกตานะฮะ ก็ตัดไปตรงๆเลยนะครับ ตัดไปตรงๆ มีดต้องคมนะครับ แต่อันนี้มีดที่ผมเอามานี้เป็นมีดที่ใช้เสียบไปแล้วหลายสิบต้นนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มีดต้องคมนะฮะ ตัดฉับเดียวเลยครับ พยายามอย่าโดน อย่าโดนตัวแม่พันธุ์จะดีที่สุดนะ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ คว่ำไปนะครับ คว่ำนะฮะ ลงไปที่แม่พันธุ์นะครับ ก็จะเห็นตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตาเดียวแบบนี้ เสร็จแล้วไม่ต้องหยอดอะไรทั้งนั้นนะครับนะ คือเป็นธรรมชาติเลยนะ แต่มีดต้องคมนะฮะ ถ้ามีดไม่คมแล้วทำให้เกิดรอยช้ำแบบครั้งเนี้ยที่ผมทำเนี่ยไม่ติดแน่นอนนะ เพราะว่ามันช้ำ แต่ว่าถ้าเราตัดฉับแบบมีดคมๆนะครับ ไม่ให้มีรอยช้ำเนี่ย ก็มีโอกาสติดสูงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เทปพันกิ่งเนี่ยนะครับ ดึงมาแบบนี้นะครับ ใช้มือจับแบบนี้นะเพื่อดึงให้ตึงนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ดันเข้าไปนะฮะ แล้วก็ดึงนะครับ ยอดพันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ถูกฟิล์มดึงนะครับ ฟิล์มมันมีความยืดหยุ่นสูง มันก็จะบางมากนะ เราก็พัน พันขึ้นไปนะครับ พันไม่ให้อากาศมันเข้าไปข้างในได้ครับ สาเหตุที่ไม่ให้อากาศเข้าไปข้างใน เพราะว่าไม้จะไม่คายน้ำนะฮะ มาคายน้ำน้อย มันก็จะทำให้มันติดนะฮะ แต่ถ้ามันมีช่องว่างเนี่ย ไม้จะคายน้ำนะครับ แล้วเชื้อโรคก็จะเข้าไป มันก็จะเน่า มันก็จะไม่ติดนะฮะ แล้วก็ทิ้งแบบนี้ไว้ประมาณ สองสัปดาห์ครับ ประมาณสองสัปดาห์ตาตรงนี้ก็จะเป่งกลมออกมานะครับ พอตาเป่งกลมออกมาเนี่ยเราประมาณสักสองสัปดาห์กว่าๆเนี่ยเราสามารถแกะได้นะครับ รดน้ำหลังจากเสียบเนี่ยนะครับ ก็สามารถรดน้ำได้สัก สองสาม วันก็เริ่มรดน้ำ แต่อย่ารดให้โดนแผลนะครับ ต้องรดด้านล่างนะฮะ รดพอประมาณให้ดินชื้นนะครับ ไม้ก็จะติดและแตกไวขึ้นนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ เสียบยอดตาเดียวนะครับ เผื่อท่านใดสนใจลองไปทำดูนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือทำบ่อยๆครับ เวลาทำบ่อยๆ อย่างเช่นการเขี่ยเกสรหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เรามีความชำนาญ แล้วก็ทำเสียบติดได้เยอะมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบชวนชมนะครับ